สารให้โหน่งหรือยัง
โหน่งเหรอฮะเจ๊
กลับมายัง
ผมเห็นเจ๊ถามถึงโหน่งตลอดเวลาเลยมีอะไรกับโหน่งหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็มีสิเจ๊ใช้โหน่งไปทำงานน่ะเจ๊ใช้โหน่งไปเอาผ้าที่สำเพ็งอ่ะไปเอาเข่งที่ปากคลองอ่ะไปเอาทองที่เยาวราชแล้วก็ไปหาญาติที่ราชบุรีไปโผล่อีกทีนครสวรรค์น่ะ
เจ๊ครับเจ๊สั่งขนาดนี้นะไม่ได้เรียกว่าใช้แล้วครับอย่างนี้ต้องเรียกจิกหัวใช้แล้วฮะ
แรงไปอ่ะ เจ๊ใช้เข้าไป 2-3 วันหายไปเลยอ่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมว่าเขาคงขับรถอยู่ครับเจ๊นี่ไงนี่ไงโทรศัพท์มาแล้วโหน่งป่ะไม่รู้ นี่ไงโหน่งโทรมาเจ๊ฮัลโหลฮัลโหลโหน่งเหรอแหม่เจ๊กำลังนินทาอยู่ไม่ใช่เจ๊กำลังเป็นห่วงอยู่ อะไรนะ ถูกจับเหรอเฮ้ยอยู่ด่านตำรวจเหรอเฮ้ยเจ๊โหน่งถูกจับเจ๊โหน่งถูกจับ
เอามา ฮัลโหลฮัลโหลน้องน้อง น้อง
ทำไม
เงียบไปเลย
ไหน
ไม่พูดต่อ
เอาวางหูแล้ววางหูเดี๋ยวกดใหม่กดใหม่
ต่อเร็วเร็ว
ฮัลโหลฮัลโหล สายหลุดไปแล้วเจ๊สงสัยแบตหมดนะเอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยเป็นห่วงนะ
เอ๊ะแต่จริงๆนะคิดไปมาก็ไม่น่าเป็นห่วงนะเจ๊เป็นคนส่งโหน่งไปเอง
เจ๊ใช้โหน่งไปเหรอแล้วส่งไปทำไมอ่ะ
ก็ส่งโหน่งไปด่านตำรวจสิ
ทำไมอ่ะส่งไปทำไม
ให้โหน่งไปเช็คด่านตำรวจว่าแต่ละด่านเนี่ยที่เขามีเยอะแยะมากมายเนี่ยเพราะอะไรกัน
ดีเหมือนกันเจ๊ครับเพราะว่าลานี้นะพวกนักท่องเที่ยวนักกินนักดื่มราตรีนะเขาก็สงสัยเหมือนกัน
ใช่
ถามผมมาเหมือนกันเขาอยากรู้เหมือนกันครับเกี่ยวกับเรื่องด่านตำรวจเนี่ยครับเจ๊
ถ้าอยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้ครับ
ไปดูพร้อมๆกันค่ะ
ช่วงสงสัยใกล้ตัว เมื่อพูดถึงด่านตำรวจ
ถ้ามีเจตนาที่ดีก็ตั้งไปเถอะครับแต่ถ้าเจตนาที่ไม่โอเคก็อย่าทำเลย
มันใช่เวลาเหรอหรือว่าจะตั้งแค่ช่วงเวลาที่คุณอยากจะตั้ง
เปลี่ยนไปเป็นสายตรวจมั่งก็ดีครับ <laughs> ให้ดูแลความปลอดภัยของประชาชนตามบ้านอะไรดีกว่า
เมื่อเห็นด่านตำรวจ
โหเซ็งครับพี่
เสียวเสียวค่ะเสียวแบบเฮ้ยเอ้ยอะไรอย่างงี้โดนแน่วะ
วันนี้ออกจากบ้านไปนี่นอกจากพกกุญแจรถมาต้องเตรียมแบงค์ร้อยมาด้วยใบหนึ่งฮะ
เมื่อโดนด่านตำรวจเรียก
โดนประจำเลยวิ่งขวาแป๊บเดียวเนี่ยโดนแล้ว
ขอบคุณพี่มากนะที่ทำให้ผมมีความรอบคอบในการ ขับรถแล้วก็การใช้จ่ายเงินต้องประหยัดนะ
ทำไมต้องกลัวด่าน ด่านนั้นสำคัญชะไหน ด่านนั้นตรวจอะไร จับใคร จับอะไร จับทำไม วันนี้เจ๊รู้มีคำตอบค่ะ สำหรับใครที่มีทัศนคติไม่ดีเกี่ยวกับด่านตำรวจนะคะวันนี้คุณคงจะต้องเปิดใจรับฟังแล้วล่ะค่ะ เพื่อให้คุณผู้ชมเข้าใจกันแบบ3มิติ วันนี้นะคะเจส่งน้อยนงมาทัวร์เพื่อให้เห็นการทำงานของพี่ๆตำรวจ ว่าแต่น้อยนงจะโดนตำรวจเล่นไหมล่ะคะเนี่ยหน้าตายิ่งผิดระเบียบอยู่ ว่าแล้วนะคะเราก็มาฟังคุณพี่ตำรวจเขาอธิบายให้ฟังดีกว่า ว่าด่านที่เราเห็นอยู่เนี่ยมีอยู่กี่แบบและตั้งเพื่ออะไร
เราก็มีทั้งอำนวยความสะดวกจราจร บังคับใช้กฎหมายตามพรบจราจรตามถนนตามแยกเส้นหลักทำงานในช่วงกลางวัน ส่วนที่2ก็คืองาน ตรวจพิสูจน์ผู้ขับขี่ ทำงานตอนกลางคืน การจ้างจุดตรวจหรือ 9.9 สกัดอะไรต่างๆเนี่ยเน้นถึงการป้องปราม เน้นถึงเรื่องการตรวจสิ่งเสพติดหรือสิ่งของผิดกฎหมาย แต่ในกรณีถ้ามีข้อสงสัยหรือเห็นได้ชัดเจนว่ามันเป็นลักษณะเมามาแล้วก็ดูแล้วจะไม่ไหว เขาก็สามารถจะตรวจแอลกอฮอล์ด้วยได้
สำหรับการตั้งด่านตรวจของพี่ๆตำรวจนั้นนะคะมีด้วยกัน2แบบค่ะคือด่านที่กวดขันวินัยจราจรกับด่านป้องกันอาชญากรรมซึ่งการตั้งด่านนั้นนะคะจะต้องได้รับอนุมัติจากผู้บังคับบัญชายศผู้กำกับการขึ้นไปค่ะว่าจะตั้งด่านในวันเวลาและสถานที่ใดที่สำคัญเลยนะคะก็คือด่านตรวจนั้นจะต้องมีนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรระดับสารวัตรหรือรองสารวัตรขึ้นไปเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการค่ะ และอุปกรณ์ที่จะต้องมีในการตั้งด่านนั้นก็คือแผงกั้นที่มีเครื่องหมายจราจรว่าหยุดตรวจและมีสิ่งกีดขวางหรือสัญญาณที่สังเกตได้ง่ายในระยะไกลนะคะเช่นกรวยยางคาดแถบสะท้อนแสงเพื่อลดอุบัติเหตุค่ะซึ่งการตั้งด่านตรวจแต่ละครั้งนั้นนะคะจะมีตำรวจประจำด่านอยู่ประมาณ 8-10 นายเพื่อคอยช่วยเหลือตรวจตราผู้กระทำความผิดบนท้องถนนนั่นเองค่ะ สำหรับด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์นั้นนะคะจะเริ่มตั้งแต่ 5 ทุ่มจนถึงตี 3ซึ่งเป็นเวลาที่นักท่องเที่ยวกำลังออกจากร้าน เอาละค่ะเพื่อเพิ่มความเข้าใจกันแบบ HD 4 มิติกันเลยทีเดียววันนี้นะคะน้อยโหน่งค่ะจะขอบิ้วตัวเองจำลองสถานการณ์จับตาดูกันให้ดีนะคะว่าถ้าคุณเมาไม้เข้าด่านตำรวจจะเจออะไร เอา เอาแล้วนั่นจะไปไหนล่ะคะ
กลับบ้านไง
โอ๊ยตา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 ยแล้วจะกลับยังไงขับไหวเหรอคะเนี่ย
ไม่เมาซะหน่อยยังไงก็ขับไหว
นี่นะเหรอคะไม่เมาตาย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 ดูยังไงนะคะเจก็ว่าไม่
ไม่เมาซะหน่อย
ไม่รอดสิคะแม่ โถโถโถไหนบอกว่าไหว
พวงมาลัยไปไหน
เจ๊จะรู้เหรอคะเนี่ย
อ๋อผิดด้าน
ไปไหนคะน้อยหน่องข้างหน้ามีด่านเอาไม่ทันไม่ทันจะรอดไหมเนี่ย คุณผู้ชมคะน้อยหน่องดื่มหนักขนาดนี้เจว่าถ้าเจอด่านคงไม่รอดแน่นอนค่ะเพราะโดยปกติแล้วนะคะหากคุณเจอด่านแล้วเป่ามีค่าแอลกอฮอล์มากกว่า 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ย้ำนะคะว่า 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ถือว่าผิดกฎหมายและจำเป็นต้องถูกดำเนินคดีค่ะ ซึ่งค่าแอลกอฮอล์มากกว่า 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ที่ว่านี้นะคะมีค่าเท่ากับเบียร์ 2 กระป๋องหรือ 2 ขวดเล็กไลท์เบียร์ 4 กระป๋องหรือไลท์เบียร์ 4 ขวดเล็ก สุรา 6 แก้วแก้วละ 1 ฝา ฝาละ 15 ซีซี ไวน์ 2 แก้วแก้วละ 80 ซีซีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของคนเราด้วยล่ะค่ะและข้อสำคัญนะคะไม่ควรปล่อยให้ท้องว่างแล้วไปดื่มเพราะจะทำให้ร่างกายดูดซึมแอลกอฮอล์มากกว่าปกตินั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะหากคุณจำเป็นต้องสังสรรค์ก็อย่าดื่มให้เกินอัตราที่เจบอกไว้นะคะ แต่ตอนนี้ที่รู้ๆนะคะน้อยโหน่งท่าทางจะไม่รอดแล้วล่ะค่ะเพราะข้างหน้าคุณตำรวจเขามาตั้งด่านรออยู่แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะทำไรเนี่ย
ขออนุญาตตรวจวัดแอลกอฮอล์ครับผมลองเป่าลมนิดนึงนะครับผม
เป่าอย่างเดียวดูดได้ไหมนะ
แม่ดูเล่นเข้าเดี๋ยวจะตลกไม่ออกนะคะเนี่ย
เอาครับขอดูใบอนุญาตขับขี่หน่อยนะ เดี๋ยวชิดซ้ายนะครับขอดูใบอนุญาตขับขี่หน่อยนะ
มีบัตร ATM เอาได้ไหมนะ
จะโดนจับยังไม่เข็ดอีกนะคะน้อยโหน่
แสดงใบอนุญาตขับขี่หน่อยนะ
ง
เอาเดี๋ยวชิดซ้ายหน้านะ
ชิดทำไมอ่ะผมจะกลับบ้านเนี่ย
เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
คุณผู้ชมอาจจะเคยได้รับข้อมูลว่าถ้าดื่มแอลกอฮอล์จนเมาแล้วเจอด่านตำรวจให้ดื่มนมเปรี้ยวหรือให้ดื่มนมสด1ขวดใหญ่จะทำให้ค่าแอลกอฮอล์ที่ตรวจวัดน้อยลงจนกลายเป็นค่าปกติเรื่องนี้นะคะคุณตำรวจเขายืนยันมาแล้วค่ะว่าไม่จริงไม่จริงค่ะเพราะว่าแอลกอฮอล์ที่ดื่มไปนะคะจะอยู่ในกระแสเลือดและลมหายใจทางที่ดีนะคะควรพักหลังจากดื่มประมาณ1ชั่วโมงค่ะ รู้อย่างนี้แล้วนะคะ ถ้าดื่มจนเมาไม้เจก็แนะนำให้ sleeping หาที่หลับนอนนะคะ หรือไม่ก็ใช้บริการพี่แท็กซี่ดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้นะคะเรามาทำความรู้จักเจ้าเครื่องเป่าตรวจวัดแอลกอฮอล์กันบ้างดีกว่า เครื่องเป่าตรวจวัดแอลกอฮอล์นั้นนะคะจะแบ่งเป็น 2 ประเภท คือวิธีเป่าลมหายใจแบบตรวจคัดกรอง ซึ่งจะเป็นการนำมาทดสอบเบื้องต้นบนท้องถนนค่ะ ส่วนแบบที่ 2 นะคะก็คือเป่าลมหายใจแบบตรวจยืนยันผล ซึ่งเจ้าเครื่องนี้นะคะจะเป็นเครื่องชี้วัดระดับแอลกอฮอล์ออกมาเป็นตัวเลขค่ะ ว่าผู้ขับขี่มีระดับแอลกอฮอล์เกินกฎหมายกำหนดหรือไม่ และเมื่อเป่าจนทราบผลว่ามีแอลกอฮอล์เกินที่กฎหมายกำหนดนะคะ คุณตำรวจก็จะแจ้งข้อกล่าวหาขับรถขณะเมาสุรานั่นเองค่ะส่วนตอนนี้นะคะเราไปดูกันดีกว่าว่าน้อยหน่องจะรอดหรือไม่
เอายา พอแล้วครับพอแล้ว
เป็นไงครับ
จะดูแอลกอฮอล์หน่อยไหม
ไม่ดูครับเท่าไหร่ครับ
โอ้โห100 กว่าเลยเนี่ยขนาดนี้นะครับแอลกอฮอล์เรา100 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องแจ้งข้อหาให้ทราบนะครับขับรถขณะเมาสุรามีแอลกอฮอล์เกินกว่ากฎหมายกำหนด
ผมไม่ได้เมาครับคุณตำรวจครับ
นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะครับ จะทำบันทึกเสร็จแล้วนะจะขับรถพาเราไปพบร้อยเวรที่สน.ประชาชื่นนะฮะอธิพัฒน์
ผมขอโทรหาญาติได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
นี่แหละค่ะชะตากรรมของผู้ที่ดื่มแล้วขับนะคะ ดื่มเกินกำหนดแล้วยังจะขับรถเอง สุดท้ายก็ต้องโดนดำเนินคดีตามกฎหมาย และก็ไปนอนอยู่ในมุ้งสายบัว ก่อนที่วันรุ่งขึ้น จะต้องรบกวนญาติพี่น้องมาประกันตัว ซึ่งค่าปรับนะคะก็ไม่ใช่ถูกๆค่ะ เพราะตอนนี้กฎหมายใหม่ออกมาแล้วนะคะ ว่าผู้ที่เป่าแล้วมีค่าแอลกอฮอล์เกินกำหนด จะต้องเสียค่าปรับ 5,000 ถึง 20,000 บาท จำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ และสำหรับคนที่ไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ ขอตรวจหรือไม่ยอมเป่าเครื่องวัดแอลกอฮอล์นั้นนะคะ ให้เจ้าหน้าที่สันนิษฐานไว้ก่อนว่า ผู้นั้นเมาสุรา จะมีโทษเท่ากับเมาแล้วขับ โอ้โห ค่าปรับตั้งขนาดนี้นะคะนำไปเป็นค่าเทอมให้ลูกให้หลานดีกว่านะคะเนี่ย มีหนำซ้ำนะคะยังต้องไปบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคโลหิต การบูรณวัดหรือสถานที่ราชการต่างๆ รวมไปถึงงานอาสาต่างๆของชุมชน เห็นไหมล่ะค่ะว่าทั้งเสียเงิน เสียเวลา เพราะฉะนั้นนะคะก็อย่าเมาแล้วขับเลยนะคะ ก็หวังว่าเรื่องราวที่เรานำเสนอในวันนี้นะคะ ก็จะทำให้ทุกๆคนได้เข้าใจการทำงานของพี่ๆตำรวจเขามากขึ้นนะคะ ที่ต้องเหน็ดเหนื่อยกันขนาดนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนนี้ล่ะค่ะ ส่วนในฐานะผู้ใช้รถใช้ถนนนั้นนะคะ ก็อยากจะให้ตรวจตราความปลอดภัยทั้งของตัวเองและผู้อื่น และอย่าลืมนะคะตั้งสติก่อนสตาร์ทกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
โอ้ยถือว่าเป็นความรู้ใหม่เลยครับเจ๊ครับโอ้ยนี่ต้องขอขอบคุณเจ๊มากๆเลยครับขอบคุณมากครับ
บอกแล้วว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เจ๊อย่างนี้จะไม่รู้หรอก
จริงเหรอเจ๊
จริงดิ
จริงนะเพราะผมกำลังจะให้คุณผู้ชมนะครับส่งเรื่องให้คุณผู้ชมอยากรู้เข้ามาเลยครับท้าเจ๊ก็ดูครับว่าเจ๊แกรู้ทุกเรื่องจริงหรือเปล่าฮะ
จ้า แน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้เรื่องอะไรนะคะเขียนจดหมายมาหรือถามเจ๊ได้ทันทีเจ๊จะมีคำตอบให้อย่างสมบูรณ์แบบจ้า
จริงๆนะเจ๊รู้จริงๆนะ
จริงจ้า
เขาเขียนเข้ามาตอบไม่ได้อายเขานะ
อ๋อไม่มีอ่ะไม่มีไม่อาย
รู้นะ
รู้ดิ
จริงนะ
จริงดิ